ไล่ลงจากเครื่องโวยวายลูกสาวทรัมป์ แดนโกลสตีน ผู้โดยสารเจ็ทบลูพร้อมกับแมทธิว ลาสเนอร์สามีของเขาและลูก ถูกไล่ลงจากเครื่อง หลังจากแดนบ่นเกี่ยวกับ Ivanka Trump และครอบครัวของเธอ ซึ่งได้ขึ้นเครื่องจากนิวยอร์กไปซานฟรานซิสโก มาร์ค เชฟ พยานกล่าวว่า เมื่อแดนเห็น Ivanka เขาก็พูดว่า โอ้พระเจ้า นี่คือฝันร้าย แดนซึ่งเป็นทนายความวัย สามสิบห้า ปีได้บ่นว่า ทำไมเธอจะต้องขึ้นเครื่องบินเที่ยวเดียวกับเรา น่าจะบินด้วยเครื่องส่วนตัวมากกว่านะ ขณะเดียวกัน แมทธิวซึ่งเป็นอาจารย์จากวิทยาลัยฮันเตอร์ในนิวยอร์กทวีตว่า Ivanka และเจเรตบินด้วยเครื่องบินพาณิชย์ที่ เจ เอฟ เค ที ห้า สามีของผมกำลังตามไปก่อกวนพวกเขา Hashtag Banality of Evil เนื่องจากกำลังอยู่ในระหว่างการขึ้นเครื่อง ลูกเรือจึงได้เชิญให้ผู้โดยสารสองรายนี้พร้อมกับลูกของพวกเขาลงจากเครื่อง เพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้เหตุการณ์เลวร้ายไปกว่านี้ พยานกล่าวว่าเขาได้ยิน Ivanka พูดว่า ฉันไม่อยากมีเรื่อง แต่หน่วยรักษาความปลอดภัยยืนยันให้ครอบครัวของแดนลงจากเครื่องไป พยานกล่าวเพิ่มว่า หลังจากที่พนักงานเจ็ทบลูเข้าไปคุยกับแดน แดนได้กล่าวว่า พวกเขาทำลายประเทศของเรา ตอนนี้ยังจะทำลายเที่ยวบินของเราอีก เขาได้โวยวายต่อว่า พวกคุณไล่ผมลงจากเครื่อง เพราะผมแสดงความคิดเห็นของผม แม้ว่าพวกเขาจะได้ขึ้นเที่ยวบินถัดไป แมทธิวก็ยังคงทวีตเพื่อปกป้องสามีของเขาว่า Ivanka และเจเรตบินด้วยเที่ยวบินของเรา สามีของผมแสดงความไม่พอใจด้วยความสงบ แต่พนักงานเจ็ทบลูได้ยินเข้า แล้วก็ไล่พวกเราลงจากเครื่อง แล้วคุณผู้ฟังคิดว่าใครกันแน่ที่ดราม่า อย่าลืมฝากคอมเมนต์นะ